อืมมันมันดูเหมือนเกมมันไม่เป็นดั่งใจหวังเลย เป็นเพราะอะไรหยุดไปนานไหมครับหรือว่าไง
ผมก็ตอบไม่ถูก
ไม่ถูกพยายามจะไล่พยายามจะไล่ออกอาวุธอยู่นะแต่ว่า มันไปแค่ใจแต่ว่าร่างกายมันไม่ขยับไปตามใช่ไหมครับ
ครับ
น้องยังเหนื่อยอยู่นะยังไม่
เออ ตรงนี้เห็นได้ชัดเลยความพยายามพยายามอย่างเต็มที่แล้วครับ
ครับ
แล้วผู้ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็
เหนียวเหนียวไหมวงใน
ก็ก็พอสมควรครับ
แล้วก็เอ้ย
ก็บวกบวกไปก็พลาดก็ยาวเลยนะ
อืม โดยรวมประเมินสภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ ไม่ดีเลยหรือว่าไง
ครับมันเร่งไม่ขึ้น
ต้อง
มันเกิดเกิดจากอะไรครับที่แบบเราแบบรู้สึกวันนี้ไม่ไม่ค่อยดูแบบไม่ค่อยมีแรงอะ ที่เรามองว่าเราสภาพไม่เต็มที่มันเกิดจากอะไรมีเหตุ
ร้อยยี่สิบผมก็ไม่ได้ต่อยมาสี่ห้าปี
อ่าน้ำหนัก
อืม
ก็
อ่าเป็นเรื่องของน้ำหนักเนาะ
ก็ใช่ผมก็
เวลาทำแล้วมันก็ดูเหนื่อยดูยุบ
ตรง ตรงนี้ได้ไหมที่เป็นจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้แพ้ลงมาเนี่ย
ก็น่าจะใช่ครับเพราะว่า
ครับ
ร่างกายเราก็มันก็ไม่ได้ไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนอยู่แล้วแล้วก็
เอาจริงก็เพิ่งกลับมาด้วยเนาะ
แล้วก็รีดน้ำหนักตัวเองลงด้วยก็
อืมนี่แหละน่าจะเป็นสาเหตุเลยดูดูเบาไปเลย
ถ้าหากสมมติสมมติว่าไฟต์หน้าถ้าเราได้ต่อยอีกสักไฟต์หนึ่งก็น้ำหนักประมาณไหนดีน้องชาย
สัก ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็ได้
ยี่สิบสองนะ
อืม
จะได้ไม่ต้องบีบไม่ต้อง สภาพร่างกายก็จะอาจจะดีกว่านี้
โดยรวมพอใจผลงานเราไหมวันนี้
ไม่
ใช่
แฟนๆให้กำลังใจเราเยอะเลยเพชรฝากถึงใครไหมครับวันนี้
ก็ฝาก แฟนมวยช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม
สู้ต่อไป
ดีไม่พอ
วันนี้ยังดีไม่พอโอเคเป็นกำลังใจให้ครับ
ก็นี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์
สวัสดีครับน้องชายโอ้วันนี้เบิร์ดเบิร์ดเลยหล่อเลยเป็นไงบ้างครับเกมการชกวันนี้ อ่ะเพิ่งจะถอด
ไม่หรอก
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างรูปเกม
เออไม่เหนื่อยเท่าไหร่ครับ
ไม่ไม่ไม่ดีเท่าไหร่
ครับ
ไม่ดีตรงไหนเราชนะขาดเลยนะม้วนเดียวเลยนะยังยังไม่พอใจจุดไหนบ้างครับ
ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่
โอ้โหนี่ยังไม่แข็งแรงเหรอเหรออ๋อมันมันเพราะอะไรเราหยุดนานหรือว่าเรายังไงมันหรือว่าอะไร
<laughs> นาน
กี่เดือนแล้วอ่ะที่ไม่ได้ต่อยอ่ะ
สามสี่เดือน
อ๋อสามสี่เดือนแต่ว่าแค่ก็ยังขนาดนี้ก็ถือว่า โอเคระดับหนึ่งแต่ยังไม่ที่สุด
ครับ
ใช่ไหมครับผู้ชกเราเป็นไงบ้างเพชร
พี่เขาก็มา ดีครับแต่ว่าพี่สภาพไม่ค่อยเท่าไหร่
ร่างกายเขาสู้เราไม่ได้เนาะดูดูร่างกายเราจะดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมครับเวทนี้เป็นไงบ้าง
เดี๋ยวนี้โอเคครับร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบปอนด์เป็นเวทที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหม
ครับ
วอร์มก่อนหน้านี้เราต่อยเวทไหนที่ที่แพ้มาสองสามไฟต์
ร้อยสิบเก้า
อ๋อมันมันบีบไปใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ เออหลังจากนี้ก็คงเวทนี้ตลอด
ใช่
ใช่ไหมครับ วันนี้ได้ฉีดไหมครับได้ฉีดไปเยอะไหม
ได้ได้จาก
เบ็ดเสร็จแล้ว
ประมาณ
ห้าหมื่นครับ
อ๋อเยอะอยู่โอเคนะครับแล้วไฟหน้าเป็นไงบ้างตั้งเป้ายังไงอยากเจอใครไหมอยากชิงแชมป์อะไรยังไงไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แต่โปรโมเตอร์แต่ถ้า ร้อยยี่สิบสองก็ยังไม่เต็ม weight เลยนะ ร้อยสิบแปดก็บีบไปอีก
ใช่
เออเดี๋ยวรอให้เต็มร้อยยี่สิบสองก่อน
ครับ
ใช่ไหมครับอืมอืมอ่าวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณ คนหนุ่มครับแล้วก็พี่พิวุฒิแล้วก็สจครับ
อืม
แล้วก็ทีมงานทุกคนครับ
อืมอืมอืมเพชรไพลินนี่พูดเบามากแต่บนเวทีเนี่ยตีตีซะแรงเลย
ครับ
นะฮะ คนที่เราแพ้มามีใครบ้างสองสามไฟต์ก่อนหน้านี้
มีเสาเอกครับเขี้ยวครับ
เป็นไงอยากจะล่าแค้นไหม
สักเที่ยวสักดีไหม
เอาเอาใครก่อนดีเสาเอกหรือเขี้ยวเสาเอกก่อนเลยเนาะ
เสาเอกครับ
อะไรแสดงว่ามีอะไรอยู่ในใจแน่เลย
เออพอแพ้มาเวทไหนดีร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบก็ได้
อืมแพ้ที่ไหนนะวันนั้น
<laughs> รังสิตใช่ไหมครับ
รังสิตครับ
อ๋อรังสิตถ้าเจอเสาเอกอีกทีขอที่ไหนดี
ขอ ดำเนินก็ได้
รามเนินดีกว่าไม่ไม่ไม่ไปรังสิต
ครับ
<laughs> ทำไมไปรังสิตมันเป็นไร
รังสิตมันอยู่ใกล้ที่พักเรานะ
เอาเหรออ๋ออ่าโอเคครับขอบคุณมากครับน้องชายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ